ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยนะคะ เด็กๆ ตอนนี้นะคะ โอ้โห เชื่อว่าเด็กๆ หลายๆ คนนะคะ คงจะอ่านหนังสือกันเก่งมากๆเลยทีเดียว เดี๋ยววันนี้นะคะ KruAtom นะคะจะมาสอนเรื่องใหม่ค่ะ เรื่องนี้นะคะ เด็กๆ หลายคนเนี่ยอาจจะมีความสงสัยค่ะ เพราะว่าเห็นผ่านหูผ่านตา แต่ก็งงว่าเอ๊ะทำไมคำนี้ถึงอ่านแบบนี้ เอ๊ะทำไมคำนี้ถึงอ่านแบบนี้ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะมารอฟังกันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ ตามธรรมเนียมเดิมของเรา เราก็จะต้องมาบริหารสมองกันก่อนใช่ไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ KruAtom ขอตัวช่วยหน่อยค่ะ ตัวช่วยคนดีคนเดิม คนที่เด็กๆตามหามาโดยตลอดค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ <laughs> มาแล้ว พี่น้องบองนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ พี่น้องบองจะมาเป็นตัวช่วยเราค่ะ เด็กๆคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาอ่านบทกลอนนี้กัน
เด็กๆคะเดี๋ยวเรานะคะจะมา อ่านบทกลอนนี้กัน
โดยให้พี่น้องบองช่วยค่ะ
โดยให้พี่น้องบองช่วยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยค่ะ แมวเหงา
แมวเหงา
แก่งอม
แก่งอม
ครางหงิง
ครางหงิง
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่
ชายหญิง
ชายหญิง
ถางหญ้า
ถางหญ้า
หน้าหนาว
หน้าหนาว
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
ในนา
ในนา
ลูกหมา
ลูกหมา
มองเหมียว
มองเหมียว
หมายใจ
หมายใจ
อย่าหยิบ
อย่าหยิบ
หยุดแย
หยุดแย
เย้าหยอก
เย้าหยอก
หรูหรา
หรูหรา
ไม่หลอก
ไม่หลอก
เหลวไหล
เหลวไหล
นกหวีด
นกหวีด
ใส่แหวน
ใส่แหวน
แววไว
แววไว
เอ๊ะ มีคำไหนใช้หอนำ
มีคำไหนใช้หอนำ
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ จากบทกลอนที่เราได้อ่านกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีคำไหนบ้างที่ใช้หอนำค่ะ หลายคนนะคะรู้จักพยัญชนะตัวหอหีบกันเป็นอย่างดี แล้วหอหีบเนี่ยนะคะ เวลาไปอยู่กับพยัญชนะต้นบางตัวเนี่ยนะคะ พยัญชนะต้นตัวนั้นเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่เปลี่ยนไปใช่ไหมคะ จากบทกลอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่ามีคำไหนบ้างที่ใช้หอนำพี่น้องมองรู้ไหมคะ
ยังไม่แน่ใจค่ะ
ถ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราไปดูบทกลอนนี้กันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูบทกลอนนี้กันเลยค่ะ
แมวเหงาแก่ง่อมครางหญิง ผู้ใหญ่ชายหญิงถางหญ้า หน้าหนาวข้าวเหนียวในนา ลูกหมามองเหมียวหมายใจ อย่าหยิบหยุดแย่เย้าหยอก หรูหราไม่หลอกเหลวไหล นกหวีดใส่แหวนแววไว เอ๊ะมีคำไหนใช้หอนำ ลองอีกครั้งหนึ่งนะคะแมวเหงาแก่ง่อมคางหญิง ผู้ใหญ่ชายหญิงถางหญ้า หน้าหนาวข้าวเหนียวในนา ลูกหมามองเหมียวหมายใจ อย่าหยิบหยุดแย่เย้าหยอก หรูหราไม่หลอกเหลวไหล นกหวีดใส่แหวนแววไว เอ๊ะ มีคำไหนใช้หอนำ ขอบคุณบทกลอนดีๆจากผู้ช่วยศาสตราจารย์สิริวัลย์ กาญจนสาลักษณ์นะคะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับอักษรนำกันค่ะ อักษรนำนะคะคือพยัญชนะ2ตัวผสมอยู่ในสระเดียวกันค่ะ อักษรนำแบบที่1นะคะก็คือ อนำยอค่ะ อักษรนำแบบที่2นะคะก็คือหอนำค่ะ และอักษรนำแบบที่3นะคะก็คือคำที่มีเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำที่ใช้หอนำกันนะคะ คำที่มีหอนำนะคะก็คือจะมีตัวหอหีบนำหน้าตัวอักษร8ตัวนี้คำนั้นให้ออกเสียงสูงขึ้นค่ะ ได้แก่ งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง และวอแหวน8ตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พอหอหีบมานำงองูแล้วนะคะ เราจะเรียกว่า หอนำงอ หอนำยอ หอนำนอ หอนำมอ หอนำยอ ยอยักษ์นะคะตัวนี้ หอนำรอ หอนำลอ และหอนำวอค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำงอกันนะคะ เช่นอะไรบ้างเอ่ย ภาพนี้เด็กคนนี้กำลัง เหงาเลยค่ะ หองอเอาเหงาค่ะ เห็นไหมคะว่าเราจะไม่ออกเสียงว่าเงา เพราะมีหอนำเข้ามาแล้วอยู่คู่กับงองู ดังนั้นเสียงงองูก็จะออกเสียงสูงขึ้นเป็นเหงานั่นเองค่ะ คำต่อมา หงอน หองออนอ หงอน หงอนไก่นะคะ เสียงสูงขึ้นค่ะ หรือคำนี้ค่ะ หงาย นอนหงายนะคะ หองออายอ หงาย เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำยอ ยอหญิงกันบ้างนะคะ เด็กๆรู้แน่นอนเลย ย่านั่นเองค่ะ หอยออาหยา ไม้โทย่า ต้นหญ้านั่นเองค่ะ หญิง เด็กผู้หญิงนะคะ หอยออิงอ หญิง ภาพนี้ใหญ่ค่ะ ลูกบอลลูกซ้ายมือเนี่ยนะคะ ใหญ่กว่าลูกทางขวานะคะ หอยอไอใหญ่ ไม้เอกใหญ่ค่ะ อ้าว เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำนอกันบ้างค่ะ เด็กๆรู้จักกันดีเลย นั่นก็คือ หนูนั่นเองค่ะ หอนออู หนู ภาพนี้ค่ะ หน้าค่ะ หอนออาหนา ไม้โทหน้า หน้าของพวกเราเนี่ยนะคะ ใช้หอนำนอค่ะ เด็กผู้ชายกำลังทำอะไรคะเนี่ย หนีค่ะ หอนออี หนี อ้าว เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำมอกันบ้างนะคะ คำนี้ค่ะ หมา หอมออา หมา มีหมาก็ต้องมีหมูค่ะ หอมออู หมู มีหมูแล้วก็ต้องมีหมีค่ะ หอมออี หมี โอ้โห 3 ตัวนี้ใช้หอนำมอหมดเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำยอกันบ้างค่ะ ผู้หญิงคนนี้กำลังทำสัญลักษณ์แบบนี้ แสดงว่าเราจะต้องทำไมคะ หยุดค่ะ หอยออุดอ หยุด หอนำยอเหมือนกันค่ะ เด็กๆลองทายซิว่าเขากำลังทำอะไรคะ หย่อนค่ะ หอยออนอหยอน ไม้เอก หย่อนค่ะ หย่อนเหรียญลงกล่องนะคะ อ้าว อันนี้ค่ะ อยากใยค่ะ หอยออากอ อยาก ยอไอใยไม้เอกใย อยากใย เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำรอกันบ้างค่ะ หอนำรอ หรู หรือว่าหรูหรานั่นเองนะคะ บ้านหลังนี้ หรูหรามากๆเลยล่ะค่ะ หอรออู หรู หรือเด็กๆเลือกแซนด์วิช หรือโดนัทดีคะ หอรออือ หรือ ดูคำที่มีหอนำลอกันบ้างค่ะ คราวนี้เป็นลอลิงนะคะ หลาย หอลออายอ หลาย มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยนะคะ คำนี้ค่ะ หอนำลอเหมือนกัน โหล หอลอโอ โหล โอ้โห ไม้นี้มันมีปลายทำไมคะ แหลม ใช่แล้วค่ะ หอลอแอมอ แหลม เรามาดูตัวอย่างคำที่มีหอนำวอกันบ้างค่ะ คำแรก หวาน หอวออานอ หวาน ลูกอมช็อกโกแลตพวกนี้มีรสหวานค่ะ หวี หอวออี หวี แหวน หอวอแอนอ แหวน มาเล่นเกมกันเถอะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะ เด็กๆคะ ลองช่วยเลือกหน่อยนะคะ ว่าเราจะเลือกคำหอนำคำไหนนะคะ มาเติมในประโยคนะคะ ให้สมบูรณ์ค่ะ อย่างคำนี้นะคะ คุณแม่ย่างปลา ปลาอะไรดีนะ ปลาหมาก ปลาหมึก หรือปลาหมักคะ ใช่แล้วค่ะ คุณแม่ย่างปลาหมึกค่ะ หอมออึกอหมึก ข้อที่2ค่ะ เขาแต่งตัวหรู หรูอะไรนะ คุณครูเคยพูดไปแล้วนะคะคำนี้ ใช่แล้วค่ะ หรูหรานั่นเองค่ะ หอรออา หราค่ะ คุณยายมีผมจุดๆๆขาวทั้งศีรษะ คุณยายมีผมอะไรคะเด็กๆ ผมหลอก ผมหมอก หรือผมงอกคะ เก่งมากค่ะ ผมงอกขาวทั้งศีรษะค่ะ ชาลีเล่นน้ำฝนจนเป็นไข้ เป็นไข้อะไรนะ ไข้หลับ ไข้หวัด หรือไข้หมัดคะ เด็กๆเลือกข้อไหนดีคะ เก่งมากค่ะ ไข้หวัดค่ะ พี่ชอบกินข้าว มันเป็นขนมชนิดหนึ่งค่ะ ข้าวอะไรนะ ข้าวหลาม ข้าวหลาย หรือข้าวหยามคะ ใช่แล้วค่ะ ข้าวหลามค่ะ เจ้าตูบกำลังวิ่งที่สนาม สนามอะไรนะ สนามว่า สนามหญ้า หรือสนามหญ้า แต่หญ้า ใช้หญ้าไหนนะ ใช่แล้วค่ะ ใช้หอนำยอหญิงนะคะ หอยออาหยาไม่โทย่าค่ะ น้องป่วยต้องรีบไปหา หาหมู หาเหมียว หรือหาหมอคะเด็กๆ น้องป่วยอยู่นะคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ น้องป่วยก็ต้องรีบพาไปหาหมอค่ะ หอมอ หมอ คุณยายชอบกินข้าวจุดๆๆสังขยา ข้าวอะไรนะ ข้าวเหมียว ข้าวเหนียว ข้าวเหลียว เด็กๆเลือกข้อไหนดีคะ เก่งมากค่ะ คุณยายชอบกินข้าวเหนียวสังขยาค่ะ ไฟแดงเป็นสัญญาณให้รถทำอะไรคะเด็กๆ หยุด หมุด หรือหลุดคะ เยี่ยมยอดไปเลยค่ะ ไฟแดงเป็นสัญญาณให้รถหยุดนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เด็กดี รู้จักช่วยจุดๆๆผู้อื่น ช่วยอะไรดีคะเด็กๆ ช่วยไหล ช่วยไหล ช่วยหลาย หรือว่าช่วยเหลือคะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กดี รู้จักช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ไหนใครตอบถูกครบ 10 ข้อกันบ้างคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้ description เด็กๆสามารถกดเข้าไปเล่นกันได้เลยนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องหอนำตอนที่1ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกกันต่อนะว่ามีคำไหนบ้างนะคะที่ออกเสียงแบบหอนำกันอีกนะคะ ซึ่งอักษรนำเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะว่ามีทั้งหมด3แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คืออนำใช่ไหมคะอนำยอใช่ไหมคะแล้วก็หอนำพยัญชนะบางตัว และก็จะมีที่เป็นแบบ สระอะกึ่งเสียงด้วย เดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับใครที่รับชมตอนนี้จบเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ แล้วก็ฝึกทบทวนเป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ ทบทวนเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้นะคะ เด็กๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐。